เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic นะครับปี 02 รถสวยๆเดิมๆรถเก๋ง4ประตูปี 46 ครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นพวงมาลัย power ราคาเปิดที่ 59,000 บาทเท่านั้นเองไปขับใช้งานขับเที่ยวขับเดินทางได้สบาย บอดี้ดี สีสวยเดิมบาง ภายในสะอาดครับ เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่าย เบาะผ้าฟูๆไม่ขาด กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง แล้วราคาถูกด้วยครับ 59,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 203,000 คุ้มๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าแล้วซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่ บอดี้ดีครับเดิมๆ ซอกมุม รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก ยางอะไหล่ก็มีให้ครับอุปกรณ์มีให้ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ